StarScoop
ค่ะปี58ที่กำลังจะผ่านไปมีอะไรในความทรงจำบ้าง
ปี 58 ที่กำลังจะผ่านไปนะครับมีอะไรในความทรงจำบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายครับก็ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับกับสีโพธิ์ดำที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นของพวกเรานะครับที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแบบว่ายังเครียดอยู่ว่าเฮ้ยจะผ่านไหมจะได้ไหมคนดูจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าก็สู้กันต่อมาสู้กันมาเรื่อยๆทุกครั้งทุกครั้งที่ทำก็พยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เห็นผลนะครับมีคนดูเพิ่มมากขึ้นมีคนชื่นชอบพวกเราเยอะมากขึ้นก็ดีใจมากนะครับผมแล้วก็เรื่องของเราเรียนจบแล้วนะครับผมที่ผ่านมา ปริญญาตรีนะครับผมคณะเศรษฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ดีใจมากที่เรียนจบแล้วก็ ขอบคุณนะครับมหาลัยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันมานะครับอะไรคือที่สุดของเราล่ะครับ จริงๆก็คือ เรียนจบนี่แหละครับผมคิดว่าสิ่งที่เรา พยายามอดทนแล้ว ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมาตลอด6ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเรา ได้ทำสำเร็จแล้วนะให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ดีใจมากกับวันที่เราได้มีโอกาสรับปริญญาบัตรในวันนั้นนะครับผม
ทำอะไรให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้
อยากทำอะไรให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้แหละครับ จริงๆเราไม่อยากทำให้เสร็จสักอย่างเลยครับเพราะว่าอยากทำให้มันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่นรายการสีโพธิ์ดำเนี่ยก็คือถ้าเกิดมันเสร็จปุ๊บมันคือมันต้องจบไงแต่ว่าอยากให้มันมีรายการต่อไปเรื่อยๆครับตลอดทุกปีแล้วก็อยู่กับแฟนๆนะครับผมเป็น10 ปีเลยแล้วกันนะครับผม